สวัสดี FC ทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะพาไปเซ็นทรัลปิ่นกันนะคะ ทุกคน นั่งรถไฟฟ้านะคะ ตอนนี้กำลังออกจากวงเวียนนะคะ วงเวียนเล็กๆของตึกเราค่ะศิริราช กำลังเดินทางป้าเทาสิไปใส่ไปเซ็นทรัลปิ่นเพราะว่าไปอะไรไปทำอะไรวะป้า
อันนี้ไปนะ
นั่งรถฟรี <laughs> ประหยัดค่ะ ไปติดต่อเรื่อง กู้คืน Google Chrome นะคะ <laughs> อันลืมรหัสค่ะ ทุกคนลืมรหัสบัดทีนี้เราเข้าไปเข้ามาก็เข้าบ่ได้จักเธอเราบ่ได้ไปหา
ลืมรหัส
เพื่อนๆหลังบ้านสักทีไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์อะไรเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าป้าเฒ่าลุงเหิมไปสาก็ขออภัยด้วยค่ะและตอนนี้กำลัง กู้คืนนั่นแหละเมื่อก่อนนั้นไปหาอาจารย์เสกสรรนะท่านไลฟ์สดแล้วว่าเอาลุงเหิมป้าเฒ่าหายไปไหนมาก็เลยบอกอาจารย์ว่า <laughs> ลืมรหัสค่ะอาจารย์อ๋อไม่น่าละหายหน้าไปตอนนี้เราก็จะเลี้ยวโค้งนะคะ
ตอน
เดินอันนี้จะเป็นเรียบคลองบางกอกน้อยนะคะอันพ้นที่ลานจอดรถไปนี่เขาเรียกคลองบางกอกน้อยค่ะยาวไปเลยค่ะ อันนั้นจะเป็นกรมอู่ทหารเรือมีเรือพระที่นั่งนะคะมาจอดตรงนี้ค่ะ ที่เก็บตรงนี้ อันที่ผ่านไปตรงนี้จะเป็นสะพานอรุณอมรินทร์นะคะ เดี๋ยวรถป้าเทาก็จะขึ้นสะพานตรงนี้ค่ะ แต่ เราจะอ้อมไปทางตลาด รถไฟอะค่ะนี่ค่ะ ทุกคนเนาะ เริ่มขึ้นสะพานแล้วค่ะ สะพานโค้งเพิ่งทำเสร็จนะคะเนี่ยสะดวกสบายมากเลยทีนี้เมื่อก่อนรถติดมากเลยตรงนี้เป็น พระราชดำริของรัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านช่วยให้ไม่ให้รถคนไข้มาหาหมอนี่ทำไมรถมันติดจังท่านก็เลยช่วยคิดกัน ต่อไปอนาคตข้างหน้าเราจะมีรถไฟฟ้าผ่านนะคะ มาจอดตรงนี้เลย เข้าตึกศิริราชเลยอะค่ะ ทุกคน อันนี้ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์นะคะ มองลงไปเห็นไหมคะ จะมีคลองบางกอกน้อยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นกรมอู่นะคะ วิวสวยมากเลยทุกคนนี่ตอนนี้ วิวสวยมากๆเลยค่ะข้างหน้านะคะ
อนาคตข้าง
เราก็จะมีรถไฟฟ้ามาจอดตรงหน้าข้างๆวัดนะคะ ตรงนั้นเขาจะทำเป็นอีกตึกหนึ่งของศิริราชนะคะ พอลงปุ๊บก็จะเข้าตึกเลยรถไฟฟ้านะคะ แล้วคนไข้ก็จะสะดวกสบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเรากำลังเดินทางไปเซ็นทรัลปิ่นกันค่ะ